การบันทึกรายการค้าปี 2559 วันที่ 2 มกราคม 2559 เป็นการบันทึกรายการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ขายเชื่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องละ 25,000 บาท จำนวน 2 เครื่องให้กับบริษัท Silver First International จำกัด โดยออกใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 เราไปที่เมนูหลักนะคะ คลิกคำว่าระบบขายและรับจองสินค้า ไปที่ Workflow ค่ะ ไปที่ Invoice สินค้า เลือกขายเชื่อ คลิกคำว่าโอเคค่ะ ไปที่ F3 ค่ะ เราจะทำการแก้ไขวันที่เอกสารให้เป็นวันที่ 2 มกราคม 59 ลูกค้ารหัสใส่จุด Enter เราจะเลือก C-01 บริษัท Silver First International จำกัด กดเลือกเลยนะคะ เราจะลงมาที่ช่องรายการสินค้า ไปที่ช่อง T ค่ะ ใส่ 1 ค่ะ รหัสใส่จุด Enter นะคะ เราจะเลือกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ไปที่ช่องจำนวนค่ะ ใส่ 2 ค่ะ ก็จะได้หน้านี้นะคะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวน 2 เครื่อง คลิกคำว่าโอเคค่ะ ไปที่ F10 เพื่อทำการบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ จะเห็นได้ว่าเดบิตลูกหนี้การค้า 53,500 บาท เดบิตขายเชื่อ 50,000 บาท เดบิตภาษีขาย 3,500 บาท รวมเป็นเงิน 53,500 บาท F10 เพื่อบันทึกนะคะ พิมพ์หรือไม่ No ค่ะ กด Exit ออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ข้อมูลก็จะมาบันทึกหน้านี้นะคะ กด Exit ออกค่ะ Cancel ค่ะ